นี่จะทำการบรรพชาราชกุมารขวาแขวดไม่ได้หรอก
อ๋อ ใช่พันเพื่อ
และก็เป็นยังไงท่านขุนพล
เป็นยังไงนะคะท่านขุนพล ก็เนื่องจากว่าราชกุมารขวาแฝดทั้งสองพระองค์ในไปฉุดกล้าอาจารย์พาธิดาสาวของข้าไปข่มขืนกระทำชำเรายับเยินไปหมดอย่างนี้อ้าวไม่เป็นความจริงหรอกครับท่านขุนพลไม่เป็นความจริงนะครับท่านขุนพลจะไม่จริงยังไงแน่นอนที่สุด
อ้าวยังจะเป็นความจริงนะ
ไม่จริงหรอกท่านขุนพล ราชกุมารของหม่อมฉันจะไม่เป็นไปอย่างนั้นเพราะเขาตั้งใจว่าจะบวชจะเรียน อะท่านมายกโทษใส่ใช่ไหม
ไม่เป็นไปอย่างนั้นพระเจ้าค่ะนี่เป็นความจริงนะ
ยังจะเป็นความจริงลูกไม่จริงนี่ครับพระดาบทผมอยู่แต่ในวัดผมไม่ได้ไปข้างไหนเลย เขามากล่าวหาอย่างนี้มันไม่จริงครับ
แล้วมาแต่น้อยเล่าหลมเจ้ากำเจ้าวัม เขาอีบวชเขาอีเรียนแล้วใช่จะมาทำกับปันนี่เหรอ มีตกหลอกจริงไอ้พวกนี้เวะ เห็นมาแต่วันน้อยอย่างนี้
พูดได้ดีๆลูกพูดได้ดีๆพูดได้แช่งช่างไม่ต้องเกรงไรทั้งหมดเราจะถือว่าเรื่องจริงนี่ที่เรามานั้นเรื่องไม่จริงเราไม่มา
มาประนี้กันหนูบอกค่อยทำใจค่อยมาแล้วแท้เพเลย
ในตัวไหนลูกริษยาในมาทางนี้ที่ลูกฮะในธิดาสาวของคุณพลมาแล้วที่ตัวไหนผู้เสียหายอ่ะ เจ้าตัวผู้เสียหายนี่มาที่ลูก แม่เอ้ยสวัสดีค่ะฉันเองผู้เสียหายค่ะแม่เอ้ยแม่นี่นางสาวผู้เสียหาย อยู่เหมือนพี่ แม่มอกใจคนตายไปตั้งมันตายรถยนต์นั่น นี่ยังจะเป็นความจริงหรือริษยา
เป็นความจริงหรือริษยา
แน่นอนตีสุดค่ะไม่จริงหรอกจริงไม่จริงก็ตามแต่แล้วแต่ว่าฉันเชื่อถือว่าแน่นอนตอนฉันมาพูดนั้น แล้วเขาได้ชุดคราอาจารย์เจ้า จริงเหรอลูกเป็นความจริงค่ะเท้าแต่ชุดคราอย่างเดียว ฮะ เขาได้รู้ต่อซอยมือซอยข้อไปเสียกันค่ะ แล้วที่ไหนอ่ะที่ใช่กำแพงวัดเวลาบาดอยเลย เวลาตี 3มีใครรู้เห็นกี่คนนะ มีหลายคนค่ะตนาจารย์ตุงกาก็เห็นกันค่ะ
ไอ้ยะ ถ้ามัวตัววะ
นี่สมเด็จพระมหาบพิตรจีวาเปรีย ครั้นเมื่อเขามาโจทย์ขึ้นแบบนี้อาตมาก็สุดวิสัยที่จะทำการบรรพชาให้ได้ นะ เพราะถ้าว่าเขาโจทย์เพียงแต่ว่าได้มาชุดคราอาจารย์พาไปข่มขืนกระทำจำเราเอาถ้าอาตมาอย่างบวชได้เพราะตอนนี้ก็เรียกว่าจิตใจของเขาสะอาดแล้วเขาไม่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงตนนั้นแล้วแต่เมื่อคว้าโจทย์เข้ามาโจทย์ว่าได้เอาสร้อยมือสร้อยคอไปกันไอ้นี่แหละมันเสียนะ
แล้วมันถูกร้ายนี่ร้ายปานนั้นนะ ไม่เท้าแต่ชุดคราไม่ต้องสร้อยมือสร้อยคอกันเลยกันพอคดีเรื่องนี้เกิดกันถึงนะเห็นแม่ไม้จากเท้านวดคงก็ใช้ก็ไปตั้ง4-5 บาทนึง ไม่เชื่อเลยมันเรื่องปานนั้น
จริงมันบอกใครวางเลย
ยังถูกร้ายเลย แล้วก็เป็นยังไงพระดาบท
ก็เรียกว่าอาตมาทำการบรรพชาให้ไม่ได้เรื่องนี้ให้ขึ้นอยู่กับพระมหาบพิตรพระมหาบพิตรจะต้องเป็นผู้ที่พิจารณาพิพากษาคดีความหรือทรงพระบรมราชวินิจฉัยใครจะเป็นฝ่ายผิดใครจะเป็นฝ่ายทุกข์อาตมาจะทำการบรรพชาให้ได้ต่อเมื่อหนึ่งราชกุมารทั้งสองพระองค์พ้นจากคดีนี้ นั่นแหละจะทำการบรรพชาได้เพราะฉะนั้นนะอยู่กับพระมหาบพิตรสำหรับอาตมาอาตมาจะเข้าไปพักร้อนก่อน สุริยันลูกแม่เป็นความจริงอ่ะนี่เจ้าไม่ได้บวชไม่ได้เรียนว่าไงล่ะ ไม่เป็นความจริงนี่ครับไม่เป็นความจริงหรอกครับเด็ดแม่ ริษยายังจะเป็นความจริงอ่ะ ก็เป็นความจริงค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะนี่
ริษยา ที่เจ้ากล่าวหาอย่างนี้น่ะ เขาหาว่าที่แกหาว่าได้ไปฉุกานะอาจารย์แกนั่นน่ะ มีใครกี่คนน่ะ ก็มีเจ้ากว่าใจสุริยันเจ้ากว่าใจสุริยา และก็มีนายแข้งนายแจ้งนายไก่กันไอ้ยะกูกันหนู อี นี่ทำเรื่องนี่มาไก่
ใช่หรอ
เขากล่าวติดกูก็ไปกันหนู
ให้แล้วกูเรื่องขี้เท็จไงจังนี่ก็เวอ
ขี้เท็จกันน่าเกลียดเว้ยเราแก่ปนนี้แล้วยังทุกเรื่องคบคืนนั้น นี่กูวัน30-40แล้วตาจ้าหากว่าติดร่างกันไป40-50 ปีแล้วแล้วนึกว่าตายในร่างนู้นเผื่อนโบนาพลอยตาไม่รู้อยู่แล้วกูนี่แล้ว คลาดเหมือนควายไอ้แจ้งไอ้พี่อัน เรื่องขี้เท็จนี่ก็มาคลาด
ริษยา
ที่ไหนอ่ะที่เขาได้ชุดกานะอาจารย์แกน่ะแม้ที่ใจกำแพงวัดค่ะ เวลาตี 3ค่ะ แล้วก็ เขาทำอย่างไรก่อนในตอนที่เธอบอกว่าเธอเขาได้มาจุดกาเธอน่ะ คืออีฉันครับอีฉันออกไปเที่ยวเดินตากอากาศ เสร็จแล้วก็ไปถึงพบเจ้ากว่าชายสุริยันพบเจ้ากว่าชายสุริยา ก็เขาพูดเกี่ยวป่าสิฉันก็พูดไปว่าไม่ได้เจ้ากว่าสุริยันเนาะอีฉันเป็นสกุลตีต่ำ เจ้ากว่าชายสุริยานั้นเป็นมากุรากุมารมันไม่สมประเกียรติแกว่าไม่ปลื้มไม่ความรักไม่กูถึงท่านนะความรักไม่วัดจันไม่มีขอบเขตไม่มีพรมแดนแกว่านี้ต่อไป ก็ฉันว่าไม่ได้ฉันไม่ตกลงใจไหมพระองค์จะเสื่อมประเกียรติก็อีฉันจะออกเดินมาเสร็จแล้วก็มาถึงหยุดมือฉันไว้ ต่อไป พอแกหยุดมือฉันไว้แล้วก็มันถึงกับกอดคอแล้วพลักไอ้ฉันหนอนไอ้ฉันก็มีเสียงโวยวายขึ้นมาเสร็จแล้วจะกว่าชายสุริยาน้องชายน้องแล้วเอาผ้ามาถึงอุดปากและแข้งก็มาถึงแง่งมือซ้ายไอ้แข้งก็มาถึงแง่งมือขวาไอ้ไข่ก็มาถึงมัดฉันแล้วก็ชี้ข้าไอ้จะกว่าชายกัน
ไอ้ยา อาการหนักกว่าหนูกูเนี่ย
ชี้เลยชี้เลยไอ้ไข่ทีนี้ เช็ดเลยลูกเออ
ไอ้ยาบอบหัวกู
อ้าวไหนนายใครก็ยกเข้ามาทางนี้ นายใคร ตายไอ้ใคร เช็ดเลยอันตมันโจทย์ว่ากูเป็นผู้ที่ชี้ข้าเดี๋ยวชูพิชานก็ไม่เชื่อก็ได้เพราะกูได้ชี้ข้าให้คุณหรอก แต่ก็มันโจทย์ว่าใครปันนี้เขาเชื่อแล้วพรหมลำมันย่อย
อย่าโทรแรงมาแล้วจ้ะ บ้าไอ้ตาย
เอ้านายใครก็ยับเข้ามาทางนี้
บักจานดังเจ้ากำเจ้าวัม แล้วไอ้ไรแกมาทุกเรื่องช่วยปันนี้โน่นี่ เกณฑ์หนูมาจริงเกณฑ์กู ก็ทวายมังคมครับ นี่ข้าพเจ้าเอง ชื่อนายค่อย ตกจงครับ อะไรตกจงอ่ะนามสกุลครับ
ชื่อใครเลยนามสกุล
ตกจง โง่ยแล้วพลึกแกมึงไม่เปลี่ยนจะมาค่อยเปลี่ยนพลื้อนามสกุลมาแต่พอนู่น คุยเปลี่ยนแล้วแล้วตึงเมียว่าอยากเปลี่ยนมันว่ากันไม่ใช่นามสกุลนั้นมันมาอยู่ไหมวะ กูจำเป็นไม่เปลี่ยนใช่ไหม นายใคร
ตามที่เขากล่าวหาเนี่ยยังจะเป็นความจริงเหรอ
ไม่เป็นความจริงครับนี่ผมใครที่จะ ผมจะข้อทำความเคารพท่าน และใครจะข้อ อำนาจท่านครับ ทำยังไงคือผมจะข้อเป็นทนายความในตัว และก็ว่าความควายเจ้าควายชายทุยันและเจ้าควายชายทุยาเพราะเรื่องนี้ผมเชื่อถือว่าไม่เป็นความจริงครับ
อ๋อแกจะ ขออำนาจศาลและก็ซักโจทย์อย่างนั้น
ครับผมขอซักโจทย์เองครับ
เอ้าถ้าอย่างนั้นเราจะให้อำนาจกับแกซักโจทย์ตามสมควร
ครับครับครับเรียบร้อยเลย
ซักให้เรียบร้อยว่าแก
แม่นเลยกวนยันจะไปแต่งตัว ให้เรียบร้อยให้มาท่านสักทีทนายความมัน
ฟังทนายความค่อยซักโจทย์เลยทีต่อเดียว <laughs> ไม่ได้ซักกันปั่นปลื้อ ยังมาแต่ทนายความยิงออกมาตา
เตนะโคสมัยเยสมัยละครั้งนั้นนายค่อยตกยองสถิตอยู่ที่แทนในประเทศยาดเคเรือนล่วง จนหลวงปัจจุเทเวลาอรุณเริกเที่ยงเอิกเริกไปด้วยสัตว์กุกุโตโกกีลามาท่องเที่ยงสำเนียงก็วิเวกเววเข้าในแก้วกันของนายค่อยตกจอง
วะ ไปเป็นยานรักยอดอีตายนี่
เมื่อนายค่อยนายแตงพระวรกายเสด็จแล้วเอานาฬิกามาทึกผู้ขอมือแล้ว เสด็จเดินออกจากเขเรือนล่วงตรงห้านางเท่าริทยาซ่องประเนตก็เพ่งเล็งไปทีประพักของนางเท่าริทยามันจะกินเลือดมันจะกินเนื้อประโยคแรกทนายความค่อยตกจงจึงเอ่ยขึ้นว่า <coughs> นี่ริทยา
แม่เอ้ยใสอ่ะ
ตามที่มึงกล่าวหาว่าเจ้าควายชายสุริยันเจ้าควายชายสุริยามาชุกคราอาจารย์มึงนั้นเรื่องนี้เป็นความจริงเหรอ
แหม่เป็นความจริงไงใครอ่ะ
อย่าลืมนะอิริทยานะ ที่มึงมากล่าวหาประทุษร้ายถ้า มากล่าวหาประทุษร้ายใส่เจ้าควายชายถึงได้เป็นมกุฎราชกุมารของสมเด็จองค์พระราชาเมื่อไม่มีมูลความจริงขึ้นมามึงอาจจะถูกตัดสินประหารชีวิตหรืออาจจะใช้มาตรา17หรืออาจจะใช้กฎอัยการศึกสั่งยิงเปล่าโดยไม่ต้องสืบพยานมึงอยู่ไหม รู้ไหมอ่ะ รู้ไหมอ่ะ
กูรู้แล้วแต่กูเชื่อถือว่าเรื่องจริงนี่ต่อกูมาพูดนั้น
จริงไหมนะ
แน่นอน
แล้วก็ประโยคแรกหรือประเด็นแรก ในตอนที่เจ้าควายชายทุริยัน ข้าไปข่มขืนกระทำชำเรามึงนั้น สำเร็จความใครมามึงรู้สึกผ่อนปรือมั้ง ก็รู้สึกเฉยเฉยรู้สึกเฉยเฉย คันนี้เมื่อตอนที่จะสำเร็จความใคร่หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าตึงจุดไคลแม็ก ตอนนั้นมึงรู้สึกผ่อนหรือมา ก็รู้สึกเฉยเฉยเหมือนกันนะรู้สึกเฉยเฉย รู้สึกเฉยเฉยไม่มีการจะแปรเทียว ไม่มีการจะแปรเทียวแล้วก่อนแต่เจ้าควาชายสุริยันจะข่มขืนกระทำชำเรามึงเคยเสียความบริสุทธิ์ให้กับผู้ชายอื่นบ้างแล้วไหม ฮะ ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ให้กับผู้ชายอื่นมาก่อนเลยทุกเจ้าควาชายข่มขืนกูเป็นคนแรก แต่ก็ไม่มีการจะแปรเทียว ไม่มีการจะแปรเทียวถ้าพนันซอเห็นว่ามึงเท็จ ว่าเพื่อ เท็จเพื่อไอ้ใครเพื่อแค่ไม่เท็จเรา คนเราที่ถูกข่มขืนกระทำชำเรานั้น เมื่อไม่เคยผ่านความบริสุทธิ์ของผู้ชายอื่นมาก่อนเลยเมื่อตอนที่ถูกข่มขืนกระทำชำเราเป็นธรรมดาเมื่อตอนที่อวัยวะของผู้ชายผ่านเข้าไปในช่องคลอดมันจะต้องมีบาดแผลฉีกขาดเป็นธรรมดา แล้วคนทุกคนจะต้องรับว่าจะต้องมีการเจ็บแผลเที่ยวมึงห้าว่ามึงไม่เจ็บไม่แผลไม่แผลไม่เจ็บอันนี้มึงเท็จนี่มึงเท็จนี่ว่าเพื่อมึงเท็จนี่ จริงเท็จเท็จจริงกูไม่ได้เท็จแล้วมีใครกี่คนมีเจ้าควาชายทุริยันเจ้าควาชายทุริยาแล้วก็มีนายแก๊งนายเจ๊งนายค่อยๆเข้าไปทำอะไรก่อนนะ เจ้าควาชายเข้าไปตึงกับพูดเกี่ยวพาราสีเมื่อกูไม่ตกลงแล้วก็หยุดมือกอดคอแล้วพลักให้กูนอนไหนเสร็จแล้วกูมีเสียงโวยวายขึ้นมาเจ้าควาชายทุริยาเข้ามาตึงเอาผ้าอุดปากไอ้แก๊งก็มาตึงเองตีนไอ้เจ๊งก็มาตึงเองมือแล้วมึงมาตึงมัดกูแล้วชี้ข้าเจ้าควาชายชี้แต่ข้าอย่างเดียวว่าชี้มาได้เรื่องไม่ตายกูเลยเริ่มเรื่องเสร็จแล้วรู้เสร็จเลยตามเลยที่ตามเลยชัดเท็จ บาด กูบาดเพื่อนเลยมึงมาต้องกูใส่แล้วค่อยจำมึงหรอกฮะ ชัดเร็วนี่แค่น้อยอ่ะใช่กำแพงวัดเวลาบัดได้ตี 3มีใครรู้เองกี่คนอ่ะมีเจ้ามีท่านอาจารย์ตรงการรู้เอง จริงนะ จริงถ้าว่ามึงยังเชื่อถือว่าเป็นเรื่องจริงแต่แล้วทางสั้นไม่เชื่อเรื่องนี้จำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ของลับเพื่อต้องการให้เห็นข้อเท็จจริงกันมาเรื่อง ต้องพิสูจน์ของลับกัน ต้องพิสูจน์ของลับกันทีเล็กเจ็ดเจ็ดเลย เจ็ดเลยพี่อันนั้น มาเพื่อ กันปานนั้นกูไม่เอาเลยไม่เอาเลย ยอมสักทีลูกยอมลูกเล่นเครียดไม่ต้องกลัวข้าวนี่กลัวอะไรมันหรอกเอาแต่ปานนั้นกูยอมให้พิสูจน์สัก5 นาที5 นาทีก็พอมาไปถ่ายครัวมาก็บักไข่กูกันเว้ยกูกันเว้ย บักไข่กูกันเว้ยตายกูเลยตายกูเลยลูกบักไข่ไอ้กูกันไอ้มึงอย่าปลังแต่ก็กูแต่กูพอแล้วนี่ นะเซ็ตเลยลูก แล้วไหนเอาป้าไปก่อนมาตรงนี้ได้ มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยถึงทำเพื่อนอนลงอ้อพรูเรามึงเท็จใจ เราต้องไปทูดเองข้อเท็จจริงนอนลง นอนลงเลยจำเพื่อว่าทีนี้ เราเข้านี่อ้อพรู เราขึ้น แค่นี้ป่ะหลอกเลยตายหน่วยมันชิมพลีกันเลย
ที่ไม่แม่เนี่ยว่าเคยอันที่ร้อยจังเลย ว่าเคยเอ้กูว่า
ไอ้แข้งนี่ก็เที่ยววนๆมันใช่หัวหนู
เดี๋ยวให้กูกัน
มึงคอยพิสูจน์คนล่างลูกคนนี้อยู่หน้าที่ของกู แม่จ้า แค่มันเข้าดินะ แม่ไหนไหนกำไหนไหนลงไปแล้วจำติดร่างกับพี่นี่ก็ บอกใช่กูใช้ทำมันจริงขึ้นมามั่งก็ ที่ทางข้าวไว้ดิ
ใช่
ทำเพื่อนโล
แค่นี้บ่
พ่อเพื่อ
เฮ้ยตัดตัวบ่อยหน้าเป็นนะพี่ไต่อ๋อ
เฮ้ยอย่าไป
ไอ้เปรตไอ้ย่าจอกไอ้ตัดตัว
ตัดหัวเลย นั่นนั่นนั่นลงไปแล้วร่างกับร่างตัดที่กับตัดที่นะทีนี้จริงขึ้นมาแล้ว ปลื้มตามใจมันเลย หกใส่กูเปล่าเปล่าเลยไต่เหลือไหม
อ้าว ไหนพยานคนที่หนึ่งขยับเข้ามาทางนี้ พยานคนที่หนึ่งขยับเข้ามาทางนี้ มาแล้วครับ
รวยแข้งไปนั่งมือแล้วนี่ว่ามึงคอยพิสูจน์คนลั่งไปจ้ะ
เอ้ยรับรองเหยียดแม่มกุดซักไอ้ตายตัวเลี้ยวนี่ไง นี่ตัวเป็นพยานคนที่หนึ่ง นะ อาตมาเองไง เฮ้ตัวรู้เว้นเพื่อ ที่ว่าเจ้าก็จะช่วยยังก็จะก็จะช่วยยานี่มากุจุดการอาจารย์ผมไปก้มขึ้นเตือนกันนะ ฮะ ฮะ ให้เลยหรอ ให้เลยหรอ ตัวรู้เว้นว่าเจ้าก็จะช่วยยังก็จะก็จะช่วยยา ว่ามาจุดกาจ้า มาจุดกาจารย์ไปก้มขึ้นเตือนป้าผมไปช่วยยันแกนะ
แล้วไอ้ไรแล้ว เจ้ากำเจ้าวังมึง ใช่เหรอแก
กูสักนี่สักมันควรนี่
ยึดแม่มตัวเองควรเองแล้วมันผมรู้แล้วว่าแค่นั้นเหรอ
แค่นะ ไม่รู้เลยควังไม่รู้เรื่องแต่มึงเห็นใครเห็นเจ้าควาชาทุริยันกับเจ้าควาชาทุริยาได้ไปชุดกรานอาจารย์ นี่มาชุดกรานอาจารย์กูกับมึงป้าไปก้มขึ้นจุริยันแค่นะ ไม่รู้อะไร เวลาป่ะนะ
ทำเป็นทางเป็นทาง
เวลาตี 3 นาฬิกาเลย65 นาที
นั่นแหละสักตาสักตาสักตา
เลย65เลยชั่วโมงว่าแล้วอะหาอะไรชักตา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 เลย65เลยชั่วโมงว่าเลยชักตาชักตา เฮ้ยเลยหรอ แล้วตัวไปแซ่ไปเมื่อตอนนั้นไปทำการบิณฑบาตโอ้ยัดแม่มยืนบาทได้วันชายห่อแล้วห่อแล้วห่อแล้วโอ้พิษแล้วเว้ยกูเว้ยห่อแล้วห่อแล้วยืนบาทแล้ววันชาย ยืนบาทแล้ววันชาย
เป็นทางกันแล้วเป็นทางกันแล้วเอาตาตรงนั้นเลย
จัดเฮ้ทดเต็ดแล้วนี่มึง ยืนบาทแล้ววันชายไม่ใช่ยืนบาทไม่ใช่ยืนบาทเลย จัดเต็ดนี่ไม่แท็ดด้วยไม่แท็ดเลยตากว่ามึงยังยืนยันว่าเป็นเรื่องที่จริงเพราะฉะนั้นกูจำเป็นที่จะต้องพิสูจน์ของลับมาเฮ้ยอย่ามาย่อเฮ้ย อย่ามาย่อนะมาย่อเลยกูต้องพิสูจน์ของลับ
เอาเล่มไปพิสูจน์ทั่วเพลนเลยเหรอเนาะเจ้าคำเจ้าวัมมึง ร้อยแล้ว นอนลงนอนลง เฮ้ยอย่าบายอเซี่ยวนี่เซี่ยวนี่เซี่ยวนี่เราปากันเฮ้ยอย่าบายออย่าทำไมอย่าทำไมเซี่ยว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 ไร
โอ้ยร่มอันเกี่ยวไอ้เต้า
ไอ้มันไป ไอ้พี่ไอ้ก็ใช่ แต่มึงไอ้ไปจุดไอ้เปรตพี่อันเชอะ แล้วใช่หรอกวยเอามันมึงจะตีกันเปล่า แล้วเพื่อไม่เอาหรอเอาเพื่อลูกช่องแล้ว เดี๋ยวใช่มันหรอ เอาดมมันนั้นเลยเอาดมเพื่อของกูช่องกันนั้นแต่ลูกมันกับลูกกูไม่ควาดกันโปกปาโปกปาเออจริง มาครั้ง
แล้วน่าสงสารอาชีนี้แล้วตอนนี้ก็มาไกล โชคชะตาและเธอได้แต่นักหนา ไม่ได้บวชและลูกชาย ตอนนี้ตามารดาแสนโศกาและตำเตีย นึกแล้วแสนเสียใจกอดบุตรพลางต่างร้องนองน้ำเนตร อย่าลูกเอ๋ยดูได้ยัง ทำยังไงที่จะให้เธอได้บวชล่ะลูก กอดบุตรพลางแล้วต่างร้องนี้ก็นองน้ำเนตรนาทรงเป็ดเสนักนา นี่เวลาชาติไหน แสนเสียใจและตำเตียสาวกาแสนเสียใจโซกาไหลกอดบุตร โอ้ ลูกเอ๋ย เธอไม่ได้บวชไม่ได้เรียนแล้วล่ะ แม่ครับผมไม่ได้ทำเขาจริงๆครับ แม่อย่าร้องห่มร้องไห้เลยครับแม่อย่าร้องห่มร้องไห้ไปเลยครับแม่ จะไม่ให้แม่ร้องห่มร้องไห้ยังไงลูกไม่ตั้งใจว่าจะมาบวชมาเรียน มาในงานพระราชพิธีอุปสมบทของลูก แต่แล้วเมื่อลูกมาทำอย่างนี้ ใครที่ไม่เสียใจ แม่ครับเขามายกโทษใส่โทษผม ไม่ได้ทำเขาจริงๆหรอกครับ นี่มันเป็นมารมันเป็นมารเข้ามาแทรกแซงพวกเรานี่ครับ เลวเลวสารเลว อะ หากไม่มีมูลความจริงเขาจะมาโจทย์ยังไงไอ้สุริยันและก็ไอ้สุริยาฮะ มึงเป็นคนที่เลวก็จะไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับพระบิดาหยุดไม่จำเป็นที่ต้องมาพูด มึงดีมึงเป็นบุคคลที่ดีมึงเป็นมกุฎ กุมารที่ดีแล้วคงจะไม่มายืนยันอย่างนั้น พระองค์เพคะอย่าประนามลูกเลยจะไม่ประนามยังไงหรอโธ่ แม่อย่าร้องห่มร้องไห้พี่ไก่ครับนี่จะทำยังไงเมื่อผมไม่ได้บวชอย่างนี้ผมเสียใจเสียใจมากครับอะ จะต้องไปจัดการให้ผู้หญิงตนนั้นเสียดีกว่า แล้วไม่ได้บวชแล้วไม่น้ำนี่ก็ทำค่ายนะ เฝ้าปงซากาเสื่อมสิ้นตกสิ้นทาน ตัดสินใจสุริยาพระกุมารเลยจัดการหลายคายิ่งกาลี แม่ครับผมจะไม่ขออยู่แล้ว เมื่อผมไม่ได้บวชแล้วจะอยู่ทำไมไปจัดการให้ผู้หญิงคนนั้นไม่ดีกว่าไปพี่ใครเอาอย่าแม่ปรี เฮ้ยหยุดก่อนนี่ สุริยาอย่าตัดสินใจอย่างนั้นไม่ได้สุริยาลูกแม่อย่านะอย่าไปตัดสินใจอย่างนั้นไม่ได้สุริยาลูกเอ้ยหยุดก่อนไว้สุริยาอย่าไปทำเขาไม่ได้หยุดก่อนสิ ไม่ได้บวชไม่ได้เรียนก็ช่างมันอย่าไปทำอย่างนั้นไม่ดีหรอกลูกผมจะไม่ยอมอย่างเด็ดขาดพี่ใครเร็วไหนอีริษยาอยู่ที่ไหนจัดการมันซะเดี๋ยวนี้เร็วเร็วเฮ้ยพวกเราเว้ยไอ้ช่างไม่ตรงนี้ช่างไม่ตรงนี้มาเว้ยมาเว้ยมาลองมาตาแล้วก็ตา เร็วพวกเราเร็ว เร็วลูกเอ้ยวิ่งหนีเอาตัวรอดเร็วลูกเอ้ยเฮ้ยหยุดก่อน ฮะอีริษยามึงจะไปทางไหน นี่ เฮ้ย เร็วเร็วว้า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 ว ว้าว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  ว้าวว้าวว้าวเฮ้ย ว้าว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 เฮ้ย อย่าตั้งกว่าจากว่า ปล่อยก็ปล่อยเฮ้ย อย่าชี้ป้าก็ชี้ต่างเพศนี่ต่างใจไรไม่เกลียวนี่ชี้ต่างเพศนี่ ไอ้ เอาได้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 เอาหยุดตาเอาเอาเอา เฮ้ย เร็วเร็วเว้ยพวกเราเร็วเว้ยเร็วเว้ยเอาไว้ตายเอาไว้ตายน้อยอยู่ไหนแล้วมา น้อยอยู่ไหนเร็วเร็วลูกอ่ะเอาตัวนี้นะอีตรงตัวนี้นะอีแม่พังเอ้ยนี่นะเอาเอา เอาเอาเอา เอาเฮ้ย เร็วเว้ยพวกเราเร็วเว้ยเร็วเว้ย เฮ้ยเสียตาแล้วเว้ยเสียตาแล้วเราพยานอยู่ไม่ได้แล้วโดดแล้ว พยานอยู่ไม่ได้โดดแล้วโดดแล้ว เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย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  ในขณะเดียวกันนั้น คุณพลตรพานก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องฉวยโอกาส ลงพระชนของสมเด็จองค์พระราชาให้ได้ สุริยาลูกพ่อ สุริยาหยุดก่อนลูกอย่าไปทำก็อย่างนั้นไม่ได้ฮะ เจ้าสุริยาเป็นบาปเป็นเวรลูกเอ้ยอย่านะหยุดก่อนสิลูก หยุดก่อนสิ เอ้ยราชกุมารปลงพระชนสมเด็จองค์พระราชาแล้วเว้ย เราตั้งกาโกลาสนาวากุมาราปลงพระชน วันนี้ว่าปลงพระชน แล้วเลยโฆษณาว่ากุมารในว่าปลงประชน ยังนิรมนพระนางเจ้า รู้แล้วแสนจะเศร้าสิ เมื่อมาถึงแล้วเงินองค์ โอว่าพระผู้มีโอกาสนี้เราดับดิน ท่านก็มาสิ้นใจ เขาว่ากุมารปลงพระชนชีพแล้วก็มารีบ แรงหนักปัวรัก ก็มาถึงตัดสาย แสนเสียใจแล้วนักเจ้านึกแล้วเศร้าเสียใจกอดพระบรมศพของไทย สาวามี โอ้ย ต้องค่ะ พระองค์จะต้องมาสิ้นพระชนไปแล้ว บอกแล้วว่าอย่าเสด็จอย่าเสด็จ แต่แล้วพระองค์ก็ยังจะต้องฝืนเสด็จ จนกระทั่งว่าราชกุมารจะต้องมาปลงพระชนชีพ พระนางครับ สมเด็จองค์พระราชาถูกปลงพระชนเลยครับ ราชโอรสขวาแขวดปลงพระชนเลยครับเขาว่างั้นโธ่ แล้วนี้จะคิดยังไงครับพระนาง ก็จำเป็นอยู่เองที่จะต้องเก็บพระบรมศพของพระองค์ท่าน ไปบรรจุไว้ในโกศทองกุดันน้อย และก็เอาธงชาตินะ มาคลุมพระบรมศพ หลังจากนั้นเราจะต้อง ลดธงชาติลงครึ่งเสา และก็ประกาศหยุดราชการ3 วัน ได้ครับถ้าอย่างนั้น ก็จำเป็นที่จะต้องเก็บพระบรมศพ ไปบรรจุเสียเลยนะครับ เอาละเชิญเลยนะท่านปิยมาศ ข้าราชการและพ่อค้าในว่าประชาชน แล้วทุกคนก็เศร้าใจแสนอะไรแสนนักนะ เก็บพระบรมศพและของเต่าเจ้าพระบารา ไหว้ราชกุมารไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร ไม่รู้ที่ว่าพระบิดานี่มา สิ้นพระชนเราทั้งสองคน ตรงนี้นะก็ไปไอ้ เพราะได้เล่นละยิ่งชั่วชามาแต่ไรตัดสินใจบากายี รีบหนีมา พร้อมเป่าพลาพระนาตั้งสาม พยายามมาที่ในพระยาซา จะขอตั้งเจ้าชายเมื่อนี้อยู่ที่สายฟ้าแล้วจะพันหน้านางเจ้าเศร้าเสื้อปราณ โอ้ว่าเศร้าเสื้อปราณแล้วจะพันหน้านางเจ้า ก็ยอกตึงเศร้าเสื้อปราณ